มาจากไหนกันคะเนี่ย อ๋อ แม่แม่มาหาพี่แดน มาจากปทุม ขอบคุณนะคะ
สองรอบแล้วเมื่อกี้ไปตรงนู้นรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ตรงนู้นให้ให้นมไวตามิลกัน
แม่แม่มาจากปทุมครับ
ให้เลยเอกให้เลยลูก
<laughs>
วันนี้คนน้อยครับที่ตลาด ใช่ ใช่ครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก
ขอบคุณครับยัง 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 <laughs> ค่ะ เดินวนมาสามรอบค่ะ ร่ำร่ำรวยๆค่ะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้มีแต่ความโชคดีนะคะ ร่ำร่ำรวยๆค่ะ กันทุกๆคนค่ะ <laughs> หายอยากเลยใช่ไหม ก่อนให้หายอยากเลย เออก่อนให้หายอยากเลย ก่อนให้หายอยากเลย มันเขี้ยว มันเขี้ยว <laughs> พี่พี่แม่แม่ตามมาจากปทุมนะคะ พี่เอนะคะ แล้วก็แม่แม่ พี่เอก พี่เอกนะคะ ไม่ใช่พี่เอ พี่เอกนะคะ พี่เอก พี่บุตร พี่มี พี่เอก พี่บุตร พี่มีนะคะ มาจากปทุมธานีครับ <laughs> ให้พ่อ ให้พ่อ ทำ <laughs> สวยๆ เอ้ย ให้พ่อ ให้พ่อเก็บไว้ชื่อหนมเนาะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะรู้ไหมคะ รักนะ อืมรักนะน้ำตาไหลทำไมลูก อ๋อแสบตาเหรอคะ
<laughs> ลมค่ะ ลม
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ร้องไห้ตามแกเอง
<laughs> บอกเอาหนูไปเลี้ยงด้วยเนาะ
โอ้โห
<laughs> มีตอบแล้วเอาหนูไปเลี้ยงด้วยไหม